พี่ไม่ได้ใส่ค่ะ
เอาหวยมาฝากจ้าเบิ่งเอา
นิมนต์หน่อยค่ะ
พี่บอกว่าเอียงหัวหล่นมาโกงอยู่ว่าซ้ำ
เห็นบ่38 38
น้ำแบบ
นี่ 38 แล้วก็เป็นคล้ายๆเลขห้าอยู่
เห็นว่าผมงามบ่มีผมเลยบ่งาม
เบิ่งจังได๋ก็คือเป็นเลขหนึ่งข้างบน แต่ชัดๆ ชัดๆ คือ 38 38 จ้ะ เอามาฝากเด้องวดนี้ล่ะ
เห็น
กินเบิดก็มีท้องไง
1 กุมภาพันธ์ 2565 เอาหวยมาฝากจ้า เบิ่งเอาเลย 38 เท่านี้ละจ้า เจอกันคลิปหน้า